อ่ะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่อง สุขุสุคนเด้อพี่น้อง FC อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ เอามาตามลาวพัฒนาของเซียนนาดีกันนะครับเซียนนาดีนะครับ วันพุธนะครับวันพุธที่ 13กันยายน 2566 กับลาวพัฒนากันนะครับ ลาวพัฒนานะครับ เซียนนาดีของวันพุธนะครับพี่น้อง FC กันนะครับ อ่ะมาตามกันนะครับลาวพัฒนาของเซียนนาดี เอาที่นี่แอดจะพา FC อ่ะไปเบิ่งกันนะครับ อ่ะนะครับ จะพา FC ไปเบิ่งผลออกหวยลาวกันสักก่อนนะพี่น้องเนาะ ผลออกหวยลาว วันจันทร์ที่ผ่านมากันนะครับวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับวันจันทร์ที่ผ่านมากันสักก่อนเลข6ตัวนะครับเลข6ตัว349 318โอ้โมเมนพี่น้องที่ท่านโทษ349 138นะครับโอ้นะครับสับสนนะครับ349 138ถ้าบ่4นำถ้า4แอด4 FC เพิ่นว่าบังนะครับ อ่ะ ถ้าอ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC นะครับถ้า4ไปนำห่างเทียมมันก็ บ่หลงบ่ลืมนะครับถ้าบ่4ก็หลงหลงลืมกัน นะถ้า4จังซี่ FC กับเพิ่นว่าบังนะครับอ่ะ บ่4ก็แล้วกัน349 138 349 138นะครับเลข6ตัวนะครับ เลข3ตัวก็138นะครับ138นะครับ เลข2ตัวก็91นะครับ91นะครับ91อ่ะนะครับ มาที่นี่มาเบิ่งกันนะครับ หลักฐานนะครับหลักฐานของ เซียนนาดีกันนะครับ หลักฐานของเซียนนาดี นะครับ เดี๋ยวหามึงก่อนพี่น้อง FC อยู่ไส รอสักครู่นะครับเจอแล้วครับพี่น้อง หลักฐานของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง FC วันจันทร์ ที่ผ่านมากันนะครับวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเซียนนาดีให้วิ่งนะครับ ให้วิ่งรูดบนล่างนะครับเบิ่งควบคู่กันไปนํนะครับ พี่น้อง FC กันนะครับ ดูควบคู่กับผลออกกันไปด้วยนะครับ นี่ครับ เซียนนาดีนะครับให้วิ่งรูดนะครับ วิ่งรูดบนล่าง3กับ7นะครับ3กับ7เข้าที่3นะครับพี่น้องเข้าที่3กันเด้อนะครับเขาดีเรียกวิ่ง3บนนะครับ3บนนะครับ3ตรงๆเลยนะครับ นะครับจับคู่นะครับจับคู่นะครับ ข้างบนออก138นะครับ38ไม่มีนะครับมีแต่73กับ33นะครับ จับคู่บ่เข้านะครับข้างล่างออก91นะพี่น้องเด้อข้างล่างออก91นะครับบ่มีนะครับติด1ก็มีแต่41กับ31นะสรุปแล้วเส้นนาดี แตกแต่เล็กวิ่ง3บนนะครับ3บนนะครับ3บนเด้อ นี่ครับคือเบิ่งให้เปรียบเทียบกันไปนํนะครับพี่น้อง จะได้เข้าใจกันง่ายขึ้นนะครับ เข้าใจกันง่ายขึ้นนะครับว่าเลขออกตัวใดนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าตัวใด หรือหลุดตัวใดประมาณนี้นะครับ สรุปแล้วนะครับสรุปแล้วเซียนนาดีแตกแต่เลขวิ่งบน3นะครับแตกเลขวิ่ง3บนนะครับ เอาที่นี่จะพาพี่น้อง FC มาเบิ่งกันนะครับ มาเบิ่งกันมาลุยกันเลยพี่น้อง มาลุยกันเลยนะครับ เอาชุดเน้นนะครับชุดเน้นนะครับชุดเน้น ชุดเน้นนะครับลาวพัฒนาของเซียนนาดีนะครับก็ต้องเอาชุดเต็มเนาะพี่น้อง นะครับ ชุดเน้นกันไปเลยเอาเน้นเน้นกินแคนกันไปรวดเนาะพี่น้อง นะครับ ชุดเน้นกันไปเลยนะครับ เอาเซียนนาดีให้วิ่งรูดนะครับวิ่งรูด วิ่งรูดบนล่างนะครับ บนล่าง นะครับ วิ่งรูดบนล่าง อ่ะนะครับผมมาลุยกันต่อพี่น้อง FC วิ่งรูดบนล่างกันนะครับ4กับ1อ่ะ4กับ1กันนะครับ4กับ1อ่ะเด่นทั้งสองตัวแล้วพี่น้องเด้อ บนล่างเด่น41กับ4 4กับ1กันนะครับ เด่นบนล่างกันนะครับ เอาชุดเน้นของเซียนนาดีจะมีอยู่4คู่4หางกันนะครับ4คู่4หาง ถ้าจะเอาชุดเต็มน้ำมันเลขทั้งหมดมันเป็น ชุดเต็มของเซียนนาดี9คู่12คู่นะครับ มันจะหลายเกินไปที่นี่เซียนนาดีก็เน้นให้นะครับ ชุดเน้นให้ไปเลยนะครับ วิ่ง4กับ1เน้นที่เดี๋ยว เปลี่ยนปากกาก่อนพี่น้อง14นะครับ17 14 17นะครับ14 17เด้อ พี่น้อง FC นี่เฝ้าใจฮ้อนพี่น้องซี่เขาก็ได้6 นาทีหนึ่ง <laughs> นะครับพี่น้อง เอา14 17กันนะครับ13นะครับ13เฝ้าใจฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อคอยเบิ่งคอยไปคอย อ่านคุยกันไปนำพี่น้อง FC บ่แม่นสิรูดปุรุดปุดเขียนปึ๊ดเดียว นาทีเดียวจบบ่แม่นพี่น้อง FC บ่แม่นคลิปเดียวนะครับ บ่แม่นคลิปเดียวบ่แม่นคลิปวิดีโอ short นะครับฉะนั้นแล้วก็ขอให้พี่น้อง พิจารณาญาณเข้าใจกันนำนะครับพี่น้องทั้งหมดจะ9 นาทีขึ้นไปแต่ละคลิปไม่ต่ำกว่านะครับ จึงจะใส่โฆษณากันได้นะครับ เพราะว่าจะเป็นช่องใดก็แล้วแต่นะครับจาก9 นาทีขึ้นไปนะครับ อ่ะ74นะครับแคนกันรถพี่น้อง เอาไปแคนกันรถพี่น้องนะครับ อ่ะนะครับนี่งวดที่ผ่านมามาเบิ่งกบคู่กันไปน้ำนะครับพี่น้อง FC กบคู่กันไปน้ำ เอางวดที่แล้วหลักฐานของเก่า เซียนนาดีให้วิ่ง3กับ7กับเข้าที่3นะครับแต่จับคู่มี6คู่ มีตกกันพร้อมนะครับ ก็จะเป็น8คู่ งวดนี้เอาชุดเน้นไปเน้นสุดๆกันครับ เน้นสุดๆก็คือมี4คู่ นะครับ4คู่ ชุดเน้นนี่มี4คู่เท่านี้นะครับกันเน้นได้แล้วเน้น14 17 13 74เน้นกันแล้วพี่น้อง FC อ่ะ เอาไปพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ้งนะครับ ถ้าเต็มสูตรนี้จะเป็น6คู่กับ8คู่นะครับ ขอให้โชคๆกันมันกันครับผม